สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับแพรรี่นะคะ และตอนนี้ดิฉันอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ เห็นข้างหลังไหมคะ ไม่ใช่เจ้าที่นะคะ ผู้จัดการดิฉันเอง พี่แป้งโอ้ยช่วงหลังเนี่ยรับงานเยอะเหลือเกินไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย ปล่อยให้หน้าโทรมน่าจะทำทรีทเมนต์บ้างก็ไม่ยอมทำเดือดร้อนดิฉันนะคะ เป็นดาราสาวโอ้ยเห็นผู้จัดการหน้าไม่สวยไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็เลยพามาที่นี่เลยค่ะ คุณขาศูนย์ดูแลผิวพรรณนะคะ นี่กล้องแพนไป อายตานิคค่ะ ผิวสวยหน้าใสปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณขาที่นี่เขาเด่นเรื่องการแบบทรีทเมนต์หน้ามีบริการนวดหน้าที่ไม่เหมือนใครด้วยที่สำคัญนะคะเขามีแฟรนไชส์ตั้ง สามร้อย กว่าสาขาทั่วประเทศเลย โอ้ยจะดีจริงแบบที่เขาเมาส์เขาลือกันหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปคุยกับพนักงานข้างในเลยค่ะ ไปบุกอายตานิค ราชบุรีไปค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะอ่าพี่แป้งเชิญนั่งค่ะ อืมรับบทนะคะวันนี้พี่แป้งสวยคนเดียวพอค่ะดิฉันสวยอยู่แล้ว
นั่งค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือพนักงานของที่นี่เหรอคะ
อืมเจ้าของค่ะ
อ้าว <laughs> แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
อ่าตานะคะทัศพรทรงศรีค่ะ เป็นเจ้าของอายตานิคค่ะ
อืมที่จริงรู้แหละแกล้งแซวนะคะ คุณผู้ชมขานี่คือพี่ตาเลยเจ้าของไอตานิคของเรานี่
แบรนด์ใช่ค่ะ
วันนี้หนูพาผู้จัดการหนูพี่สาวหนูด้วย เห็นเขาบอกว่าที่นี่เด่นเรื่องการทำทรีทเมนต์นวดหน้าดูแลผิวพรรณแบบพี่สาวหนูเนี่ยเอาอยู่ไหมคะพี่ตาขา
อยู่ค่ะ อยู่
มั่นใจ
มั่นใจเลยค่ะ
ตายแล้วอืม
อันนี้คุณแป้งใช่ไหมคะ
อืม
มั่นใจเลยค่ะคุณแป้งต้องสวยนะ
ประเมินสภาพผิวหน้าให้หน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยแต่คุณแป้งถ้าสมมติดูแบบนี้เนาะ
ค่ะ
คือแบบน่าจะตากตำมีรอยของไรฝ้าขึ้นเยอะต้องบอกอย่างนี้นะคะมีรอยของไรฝ้าขึ้นเยอะ
อ่า ค่ะ
ถ้าเป็นของอายตานิคอะค่ะเราเนี่ยจะเน้นเรื่องทรีทเมนต์แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยกลับไปใช้ที่บ้านต้องบอกอย่างนี้นะคะค่ะถ้าลักษณะแบบเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาดูว่าทรีทเมนต์เนี่ยแล้วก็ผลิตภัณฑ์แบบไหนที่เหมาะสำหรับคนเป็นฝ้าดีไหมคะ
ค่ะ อ๋อนี่คือมาถึงคือจะสามารถแนะนำได้เลยใช่ไหมคะพี่ตาขา
ใช่ค่ะ
หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะว่าอย่างพี่แป้งเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างถึงจะเอาอยู่
ได้ค่ะ
ขอแบบเซตเดียวแล้วจบอยู่เลยนะคะพี่ตา
ได้ค่ะ
อามาค่ะ
อ่า ใช่แล้ว
โอ้โหอะไรบ้างคะพี่ตาขาเยอะแยะขนาดนี้
ใช่ค่ะ ธรรมดาแล้วเนี่ยอายตานิคเราเนี่ยเราจะมีแนะนำถ้าเหมาะสำหรับคนเป็นฝ้าก็จะเป็นเซตนี้ อันเนี้ยเราก็จะมีแบบเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะพวกเนี้ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตามสภาพผิว
ค่ะ อื ม ค่ะ
ถ้าอย่างของคุณแป้งนะคะ เราก็จะมีแบบเป็นเซตแบบนี้เลยเซตเนี้ยเวลาถ้าสมมติว่า
ค่ะ
คุณแป้งที่เหมาะกับคุณแป้งเนี่ยคุณแป้งไม่ต้องถือมานะคะ เวลาที่แบบว่ามาทำทรีทเมนต์ที่ร้าน
ค่ะ
คืออันเนี้ยเอากลับไปใช้ที่บ้าน
อ๋อ
นี่นะคะ เอากลับไปใช้ที่บ้าน เพราะเวลาที่มาเนี่ยหลังจากที่แบบว่าเซตเนี้ยนำกลับไปใช้ที่บ้านแล้วเนี่ยทางเราเนี่ยค่ะดูแลให้คุณแป้งเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคือฟรีทรีทเมนต์เนี่ย สามพัน กว่าบาท ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ
โอ้โห
เพราะว่าราคาแบบเนี้ย ห้าพันเก้าร้อย บาท คุณแป้ง
โอ้โห
ราคาเต็มเนี่ย เก้าพันสองร้อย บาทแต่
คือลดให้เยอะมากเลยนะคะคือได้ไปทั้งเซ็ตทั้งชุดนี้เลยกลับไปดูแลเลย
ใช่ค่ะ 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 กลับไปทาที่บ้าน ทาครีมที่บ้าน แล้วก็
ค่ะ
เวลาที่แบบว่ามาที่เราเนี่ย เราทำให้ฟรีเลย ไม่ต้องถือมานะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่นี่
อ๋อก็คือเดี๋ยวหนูหนูทราบว่าที่อายตานิคเนี่ยที่พูดไปเมื่อกี้คือเขาเด่นเรื่องการนวด การทำทรีทเมนต์ใบหน้าด้วยที่ไม่เหมือนใครเขาแบบของเขาโดยเฉพาะเลยเดี๋ยววันนี้พี่แป้งมาทั้งทีแล้วจับพี่แป้งเข้าห้องนวดได้ไหมคะพี่ตาขาจะได้รู้ว่าใช้จริงหรือเปล่าที่วางอยู่ตรงนี้เป็นตัวเดียวกันกับที่ใช้บริการลูกค้าที่มานวดหน้าที่อายตานิคนี้หรือเปล่า
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเข้าห้องนวดได้ไหมคะพี่ตาขา
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตตามเขาไปดูด้วยนะคะสนใจเพราะว่าเดี๋ยวมาครั้งหน้าค่อยทำค่ะวันนี้แบบแหมจัดเต็มขนาดนี้ดิฉันก็แบบคีหน้าก็เสียเวลาอยู่
ได้เลยค่ะ
<laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ พี่ตาค่ะนี่พี่ตาจะพาหนูไปไหนคะเนี่ย
ไปค่ะ ไปห้องทรีทเมนต์ค่ะ
อ๋อห้องทรีทเมนต์อยู่ข้างในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยกลิ่นหอมมากค่ะพี่ตา
ได้เลย
สะอาดสะอ้านอีกต่างหากนะคะเนี่ย
ค่ะ อาเชิญคุณแป้งค่ะ
นี่ อ่านี่คือข้างในนะคะไปพี่แป้งขึ้นเขียงเอ้ยไม่ใช่ขึ้นเตียงค่ะหนูขออนุญาตยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่าหนึ่งห้องก็ให้บริการได้หนึ่งท่านใช่ไหมคะพี่ตาคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยโอ้ยพนักงานสวยมาก
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตายแล้วอยากโดนนวดหน้าจังเลย
ค่ะ ที่เนี่ย
<laughs> มือน่าจะเบาน่าดูนะคะ
ที่เนี่ยเรานวดหน้านะคะ
กี่บาทนะคะ
สอง
สองพัน
ไม่ค่ะไม่
เอ้าสองหมื่น
ไม่ค่ะไม่
เอ้าตายแล้วเท่าไหร่คะ
สองร้อย บาท
บ้าไปแล้วพี่ตาเอาดีๆมาใกล้ๆค่ะเอาดีๆเท่าไหร่นะ
จริงๆ สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท สองร้อยบาทดูแลอะไรบ้างหนูว่าแค่ค่าล้างหน้านี่ก็หมดแล้วนะสองร้อยบาท สองร้อยบาทจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
สองร้อยบาทนี่ดูแลอะไรให้บ้าง
เรานวดน้ำนม นวดหัวคอบ่าไหล่สำหรับ
ค่ะ
สองร้อยบาทนะคะใช้เวลาใช่ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ ในราคานี้ โอ้โห หนูเอาดีๆนะหนูไปนวดปกติยังไม่ได้เลยนะคะครึ่งชั่วโมงสองร้อย โอ้ราคาดีมากอ่ะลองลองเราลองมาดูขั้นตอนการ
ลองเลยค่ะอ่า ครีมซิ ค่ะ
ทรีทเมนต์หน้ากันนะคะหรือว่าการนวดหน้าของอายตานิคว่าเขาทำยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาดูกันค่ะกล้องซูมไปที่หน้าพี่แป้งเลยค่ะนี่นะคะก็ดิฉันเท่าที่ดิฉันอ่านจากป้ายที่อยู่ในห้องที่ทำทรีทเมนต์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าประโยชน์การนวดหน้านะคะผิวก็จะได้รับสารอาหารและครีมบำรุงได้ดีขึ้นกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกนะคะกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลืองและของเสียต่างๆทำให้ผิวดูกระจ่างใสกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่ใบหน้าและผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าค่ะนี่
ค่ะ
แล้วก็มีแบบคอร์สแบบผัดเซลล์ผิวสูตรเฉพาะอายตานิคอีกนะคะอันนี้ก็จะราคาเพิ่มมานิดนึงแค่ห้าร้อยบาทเองค่ะคุณขาไม่แสบไม่คันไม่บวมด้วยนะคะนี่ข้อดีของการผัดเซลล์ผิวก็จะทำให้ผิวที่ ผัดเซลล์ไปดูขาวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดนะคะลดการเกิดสิวทำให้รูขุมขนสะอาดขึ้นลดการอุดตันที่เป็นสาเหตุการเกิดสิวขจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพทำให้ครีมบำรุงซึมซาบเข้าสู่ชั้นผิวได้ดีขึ้นนะคะลดรอยดำจากสิวฝ้ากระจางลงทำให้คอลลาเจนถูกผลิตขึ้นมามากขึ้นที่สำคัญเลยช่วยแก้ปัญหาริ้วรอยล่องลึกได้อีกด้วยอันนี้เหมาะสำหรับพี่แป้งมากๆเลยนะคะพี่แป้งมาครั้งหน้าเอาคอร์สห้าร้อยแล้วกันนะหนูว่าสองร้อยน่าจะไม่อยู่สำหรับพี่แป้งนะคะแต่ว่าเอาวันนี้นวดน้ำนมไปก่อน อ่า เอ๊ะพี่พนักงานขาก็นวดก็ดูเหมือนที่อื่นเขาก็นวดกันแบบนี้นะอายตานิคไม่เหมือนที่อื่นเขายังไงคะอะไรคือข้อเด่นของการนวดหน้าของอายตานิคคะนี่ดูดูท่าดูทางเหมือนไม่ใช่แบบนวดไปเรื่อยนะก็จะมีแบบ สูตรเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ของเราจะเป็นการนวดกดจุดค่ะ
อ๋อนวดกดจุดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วยเดนน้ำเหลืองแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด
ช่วยอะไรนะคะ
ช่วยเดนน้ำเหลืองค่ะ ใช
อ๋อต่รงไหนคะตรงไหนคะส่วนไหน
จะเป็นส่วนของกรอบหน้านะคะ
อ๋อกรอบหน้าค่ะ
ใช่ แล้วก็เป็นการกดจุด
นี่ กดจุด ได้ทั้งการบำรุงด้วยทั้งการผ่อนคลายไปในตัวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยอ่ะ เรียกได้ว่าคือมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ใช่
อ่า อยากสัมผัสถึงการนวดหน้าที่แบบ finale แบบนี้นะคะดิฉันแนะนำเลยว่าต้องอายตานิคเท่านั้นค่ะคุณขาคุณจะไม่ได้รับแค่การ ดูแลผิวพรรณนะคะแต่คุณจะได้รับความรู้สึกเหมือนแบบฟินช่วยผ่อนคลายนะบางทีผิวหน้ามันก็ทำงานเหมือนกันนะคุณไม่ใช่แค่คุณทำงานนะคะ กำแดดกำฝนแบบพี่แป้งเนี่ยนะคะ ก็แบบต้องแบบอ่าคืนกำไรให้กับตัวเองดีไหมคะพี่แป้งรู้สึกยังไงบ้างคะ
สบายมาก
อ่าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าผิวแอบแห้งนะ ต้องบำรุงนะคะนี่เดี๋ยวได้เซตใหญ่ไปแล้วนี่แหมพี่ตาใจดีให้เซตใหญ่ไปขนาดนี้ก็ต้องบำรุงให้ถึงด้วยนะอ่านี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่านี่คือตัววิตามินบำรุงผิว เรียกได้ว่าผัดเซลล์ผิวกันเรียบร้อยแล้วก็ต้องลงบำรุงนะคะเพื่อแบบให้วิตามินเนี่ยซึมเข้าไปในชั้นผิวของเรานะคะพอลงวิตามินเสร็จแล้วก็อะไรต่อคะ
จะเป็นการลงด้วยกันแดดค่ะ
อ่ากันแดดอันนี้สำคัญสุดเลยนะคะคุณค่ะโอ้โหเหมือนแดดเมืองไทยร้อนขนาดนี้สาเหตุหลักนะคะของฝ้ากระ ใดๆก็คือจากการ ที่ผิวหน้าของเราก็คือแบบโดนแสงแดดนะคะ นี่ก็ลงบำรุงเสร็จแล้วก็ลงตัวกันแดดด้วย อ่ะพี่ตาขาเห็นว่านอกจากการทำทรีทเมนต์ทั่วไปปกติแล้วทั้งแบบผลัดเซลล์ผิววิตามินบำรุงผิวหน้าก็ยังมีมาร์คสำหรับการมาร์คหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือลูกค้าสามารถที่จะแบบ ใช้คำง่ายๆคือแบบเพิ่มแพ็กเกจได้ด้วยราคาแรงไหมคะถ้าสมมติแบบว่าหนูนวดหน้าอะไรเสร็จแล้วหนูแบบอยากมาร์กอ่ะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลือกได้ด้วยไหมคะพี่ตาค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เลือกได้ค่ะเลือกได้ด้วย
มาร์คของเราที่นี่มีมาร์คประเภทไหนบ้างยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะแบบว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิวของลูกค้า
อ๋อต้องดูด้วยใช่ไหมคะพี่ตาขาค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าเนี่ยเป็นสิว
ค่ะ
เราก็จะให้มาร์กอ่ะตัวเป็น acne
อ่า
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบว่าอ่าต้องการที่เป็นแบบว่าหน้าขาวกระจ่างใส
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบว่าคอลลาเจนคอลลาเจนมาร์กใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ความต้องการ ในสภาพผิวหน้าของลูกค้าเลยตามแต่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าเอ่อทางเราก็จะแนะนำเนาะว่าเออผิวหน้าของคุณลูกค้าแบบนี้ควรบำรุงหรือดูแลด้วยมาร์คประเภทไหน
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยแค่ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะได้แบบมาร์คมาร์คหน้าเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วมาร์คก็คือจะมาร์คก่อนที่จะลงบำรุงปกติใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าของพี่แป้งก็คือแบบดูแล้วก็บำรุงไปก่อนแล้วกันเนาะพี่แป้งเพราะว่าแบบฟังก์ชันพี่แป้งก็คือแบบมีงบจำกัดอะไรประมาณนี้ฮะ <laughs> เดี๋ยวมาครั้งหน้ามาร์กหน้าให้แต่สำหรับคุณลูกค้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ถ้าแบบ เข้าอายตานิคแล้วต้องการมาดูแลผิวพรรณทั้งทีแล้วแนะนำว่าเพิ่มมาร์กหน้าไปเถอะแค่ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะเพื่อความงามที่มันครบจบไปเลยทีเดียวนะคะอันนี้เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะคะตัวนี้
อันนี้จะเป็นกันแดด sunscreen sunblock ค่ะ เอส พี เอฟ หกสิบแปด พี เอ บวกบวก
โอ้โหหกสิบแปดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องใช้ถึงหกสิบแปดคะ
เพื่อป้องกันแสง ยู วี เอ ยู วีบี
อ๋อ
แสงจากหน้าจอมือถือแล้วก็หลอดไฟเนี่ยค่ะ
โอ้โหได้หลายอย่างเลยเรียกว่าครอบคลุม นี่บำรุงไม่พอนะคะเอ๊ะลงแล้วน่าจะวอกไหมคะ
ไม่วอกค่ะ
ไม่วอกแน่นอน การันเตอร์ถูกการันตีนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่อ่ะพี่แป้ง พร้อมสวยแล้วแหละ สวยพร้อมใช้ นะคะ งานต้องเข้าแบบรัวๆและสวยขนาดนี้ สวยแซงหน้าดาราสาวไปอีกนะคะเป็นผู้จัดการไม่จำเป็นต้องสวยขนาดนี้นะคะพี่แป้งขา อ่ะพี่ตาขาหนูถามหน่อยว่าถ้าสมมุติแบบลูกค้ามาทำหน้าที่อายตานิคของเราแล้วเกิดมีอาการแพ้
ค่ะ
อะไรแบบนี้พี่ตารับดูแลหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยมารับบริการที่ศูนย์ศูนย์อายตานิคนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าลูกค้าเกิดแพ้ผลิตภัณฑ์อายตานิคเนี่ย
ค่ะ
เราดูแลลูกค้าให้จนแบบว่าลูกค้าจนกว่าจะสวยเลย
อ๋อ
ถ้าแพ้ผลิตภัณฑ์อายตานิคนะคะ
ทำไมมั่นใจขนาดนั้นคะว่าใช้ของเราแล้วดีแน่ไม่แพ้แน่นอน
เพราะว่าอายตานิคเนี่ยครีมทุกตัวผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ย
ค่ะ
เราผลิตเอง เพราะว่าเราเนี่ยมีโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี อาเซียนค่ะ
อ่า
ในการผลิตสินค้าแล้วก็มีทีมวิจัยและนักแล้วก็พัฒนาเนี่ยพัฒนากว่าจะได้สินค้าหนึ่งตัวค่ะคุณแพรรี่คือแบบว่านาน
ค่ะ อืม เรียกว่าใส่ใจ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
และก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่เราเชื่อมั่นว่า
ค่ะ
ลูกค้าใช้แล้วไม่แพ้ เพราะว่ามันผ่านการ test แบบหลายขั้นตอนมากกว่าจะมาถึงผิวของลูกค้าค่ะ
อืมกว่าจะพร้อมใช้ก็คือมั่นใจแน่นอนว่าทั้งปลอดภัยและได้คุณภาพแต่ถ้าใดๆเกิดมีความผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดอะดิฉันว่าแบบแทบไม่มีแหละแต่ถ้าเกิดก็ทางอายตานิคก็ยินดีดูแลให้เลยรับผิดชอบจนกว่าคุณจะสวยออกไป
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมอืมมันเลิศตรงนี้เองนะคะแล้วก็แบบราคาคือแบบอืมจับต้องได้แล้วก็แบบเป็นมิตรกับเงินในกระเป๋ามากเลยนะคะคุณขาพี่แป้งเป็นไงบ้างคะฟินไหมคะ สวยแล้วนะเนี่ยผิวดูใสสว่างขึ้นมาเยอะเลยอะกับเมื่อกี้อะ แหม ได้ผลิตภัณฑ์อายตานิคดูแลนะคะพี่แป้งอิจฉาพี่แป้งจังเลยค่ะเดี๋ยวยังไม่จบแค่นี้นะคะคุณขาเดี๋ยวดิฉันจะออกไปคุยกับพี่ตาอีกเพราะว่าได้ทราบข่าวมาว่าที่อายตานิคเนี่ยเขามีแฟรนไชส์ตั้งสามร้อยกว่าสาขาเผื่อใครที่ดูแบบคลิปนี้แล้วอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับอายตานิค
ใช่ค่ะ
พี่ตาให้คำแนะนำได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวออกไปคุยกันข้างนอกค่ะพี่ตาขาออกมาคุยกันข้างนอกดีกว่านะคะปล่อยให้พี่แป้งนางสวยของนางไปข้างในเมื่อกี้ที่คุยค้างไว้เห็นว่าอายตานิคเนี่ยมีแฟรนไชส์ตั้งสามร้อยกว่าสาขาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเยอะขนาดนั้นคะ
เพราะว่าอายตานิคเนี่ยเราทำมาทั้งหมด สิบห้า ปี แล้วก็แฟรนไชส์เนี่ยคือเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าด้วยคุณภาพของสินค้า
อืม
แล้วก็รายได้ที่ตอบโจทย์การคืนทุนไวค่ะ
อ่า เอาแล้วถ้าสมมติแบบหนูสนใจอย่างเงี้ยหนูอยากเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์อยากเป็นหนึ่งในครอบครัวของอายตานิคหนูต้องทำยังไงบ้างคะต้องมีงบประมาณเท่าไหร่จึงจะสามารถซื้อแฟรนไชส์ได้เป็นล้านหรือเปล่าไม่มีเงินนะคะแล้วดูแลยังไงบ้างคะ
โอ้ แฟรนไชส์อายตานิคนะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ได้อะไรคะในราคาขนาดนี้ตั้งแสนเก้านะคะ
หนึ่งแสน บาทแรกเนี่ย ค่าแฟรนไชส์เนี่ย ที่เนี่ยเราไม่ได้เก็บค่าแฟรนไชส์ฟรีค่ะ
เอา
แต่ หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราให้เป็นสินค้านะคะ มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
เดี๋ยวในแสนเก้าเนี่ยคือคุณจะได้สินค้าของอายตานิคไปตั้งแสนห้าแล้วเหรอคะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
คือถ้าคุณซื้อแฟรนไชส์คุณก็จะได้ไปเลยไม่ใช่แบบซื้อเปล่าเสียเงินแล้วไม่ได้อะไรคือไม่ใช่
ค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้างคะแบบคร่าวๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ผลิตภัณฑ์ หนึ่งแสนห้าหมื่น
ค่ะ
tester ส่งเสริมการขายอีก หกพันห้าร้อย
อ่า
และได้อุปกรณ์นะคะที่สำคัญคือ
แถมอุปกรณ์ให้อีก
ตู้เคาน์เตอร์ shelf นะคะ
ตายแล้ว
เตียงนวดหน้าอุปกรณ์ในการทำหน้าทุกอย่างนะคะ
คืออันนี้อยู่ในราคา
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
แสน โอ้โห หนูนึกว่าการซื้อแฟรนไชส์ก็คือซื้อป่าซื้อลมเฉยๆ ก็คือซื้อแบรนด์ไปแล้วก็ถ้าคุณอยากได้ผลิตภัณฑ์อยากได้อุปกรณ์คุณก็ไปหาเองซื้อเอง
ไม่ใช
โอ้ตายแล้วทำไมดูแลดีจังเลยคะ
่ แล้วก็มาเรียนค่ะ มาเรียนเพราะว่าคนซื้อแฟรนไชส์เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เป็น
ค่ะ อ่า
จะไม่เป็นเลย เราสอนตั้งแต่พื้นฐานนะคะ สอนตั้งแต่พื้นฐาน
ค่ะ
การนวดหน้า เทรนผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนเพื่อแฟรนไชส์เนี่ยจะได้ไปแนะนำสินค้า
ค่ะ ค่ะ
เพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวที่ลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง
อืม
เวลาเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์แฟรนไชส์ค่ะ
ก็คือไม่ใช่ว่าแค่ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วจบก็คือเรายังดูแลเรายัง test งานเรายังสอนความรู้ให้ด้วยเพื่อที่แบบเออคุณเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แล้วคุณก็ควรมีความรู้และสามารถแนะนำกับลูกค้าได้ ก็พูดง่ายๆคือลูกค้าที่แบบเดินมาเข้าศูนย์ดูแลผิวพรรณของอายตานิคเนี่ยรับประกันได้เลยว่าคุณแบบจะได้รับการดูแลแบบตรงจุด
ใช่ค่ะ
จากคนที่มีความรู้แน่นอน
ใช่ค่ะ
มีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างคะ ถ้าเผื่อแบบคนที่ดูคลิปนี้อยู่สนใจอะค่ะ เอฟ ซี หนูเนี่ยเผื่อแบบเขาอยากเป็นแฟรนไชส์ของอายตานิคอะค่ะ
ค่ะ อายตานิคก็จะมีเป็นเพจเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์อายตานิคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือติดต่อได้ตรงเลย แล้วก็หรือถ้าสนใจนะคะ ก็เบอร์โทรศัพท์เลยกันเนาะเบอร์โทรศัพท์
ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างล่างค่ะ
ศูนย์แปดห้า ค่ะ หนึ่งเก้าห้า หกสองหนึ่งเจ็ด
สามารถโทรมาได้เลย
ได้เลยค่ะ
ยินดีให้คำปรึกษา ไม่ต้องแบบถ้าใครแบบอ่ะอยากเป็นแฟรนไชส์อยากเป็นส่วนหนึ่งก็สามารถเป็นแฟรนไชส์ได้
ได้เลยค่ะ
สามารถซื้อแฟรนไชส์ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอายตานิคได้ แต่ถ้าใครอยากเป็นลูกลูกค้า อยากขอคำปรึกษาแนะนำในการดูแลผิวพรรณ
ค่ะ
ก็ยินดีให้คำแนะนำใช่ไหมคะ
ค่ะ
สาขาใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ใช่ค่ะ
เนาะพี่ตาเนาะไม่ได้ไม่จำเป็นต้องมาถึงราชบุรีโอ้โหแบบคนอยู่แบบไกลอย่างนี้จะมายังไง เพราะว่าอายตานิคเขามีแฟรนไชส์ตั้ง สามร้อย กว่าสาขาทั่วประเทศฉะนั้นคุณเห็นแบรนด์อายตานิคชื่ออายตานิคที่ไหนคุณเข้าที่นั่นเลย
ใช่ค่ะ
มั่นใจได้ไหมครับว่ามีคุณภาพเหมือนกันทุกที่
เหมือนกันทุกที่ค่ะ
อื
เพราะว่าเรา
ม
search ได้เลยค่ะว่าอายตานิคใกล้ฉัน ใกล้ที่ไหนใช้บริการที่นั่น ทุกศูนย์แฟรนไชส์ที่ไปเปิดผ่านการเรียน
ค่ะ
การสอนผ่านการอบรม อบรมทุกศูนย์แฟรนไชส์ค่ะ
ค่ะ พี่ตามีอะไรอยากจะแนะนำส่งท้ายกับคุณผู้ชมที่ดูคลิปของเราในวันนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็อยากฝากนะคะว่า
ค่ะ
สำหรับคนที่มองหาอาชีพนะคะ อายตานิคเนี่ยเราเน้นสร้างอาชีพให้คนที่พร้อมนะคะ พร้อมและชอบด้านความสวยความงามนะคะ
ค่ะ
ในราคา หนึ่งแสนเก้าห หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ย ได้ทั้งอุปกรณ์ได้ทั้งผลิตภัณฑ์คือแบบแค่เตรียมร้านไว้เรายกไปเปิดร้านได้เลยค่ะ
อ๋อเลิศนะคะคุณขาทางเลือกดีๆฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะแต่ว่า
เออ
วันนี้ทุกคนก็คือแบบขึ้นเตียงกันหมดนะคะอีชัยขึ้นเตียงพี่ก๊อฟช่างแต่งหน้าขึ้นเตียงพี่เปียงพี่พี่เปียงพี่แป้งขึ้นเตียงทุกคนก็คือแบบได้ทรีทเมนต์หน้ากันหมดเหลือดิฉันกับตากล้องพี่โบ๊ทไม่ได้ขึ้นเตียงฉะนั้นจบคลิปเถอะค่ะเราจะได้ไปขึ้นเตียงด้วยกันนะคะพี่โบ๊ทไปขึ้นเตียงนวดหน้านะคะทรีทเมนต์ไม่ใช่ไปขึ้นเตียงทำอะไรวันนี้ดิฉันกับพี่ตาแล้วก็ทีมงานทุกคนซึ่งทุกคนน่ารักมากนะคะที่อายตานิคอำเภอเมืองราชบุรีขออนุญาตลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ ติดตามด้วยอย่าลืมล่ะดูแลผิวพรรณกันบ้างไว้ใจอายตานิคได้เลยค่ะดีเยี่ยมไปแล้วค่ะ